เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูยังเฉิดฉายสายตาผู้ชายจ้องมอง
ยังไงขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผม
ไม่ช่วยเดิน
กับร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์
ไกล
ของคนรุ่นใหม่รับประกันความดังความแรงความเร้าใจครับ
เข้าไปทักก็
นี่คือสันซาวคาออดิโอครับ
โทษใช่ไหมครับ
ศูนย์ แปด ห้า
แค่เข้าไป
สาม หนึ่ง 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 ห้า ศูนย์ หก ครับ
แค่เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านหอมก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองเราเหมือนเธอนั้นจะชวนอดใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ
ไม่ได้จะเป็นเสือไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
และไม่ได้อยากลาเหยื่อแต่พี่น่าสนใจรู้ว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเลยลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะไหว สงสัยตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพับปิดแล้วจะไปกันไหนกับพี่ต่อมาถึงแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆโอ้โอ้แค่เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านหอมก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองเราเหมือนเธอนั้นจะชวนอดใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ
ยาวไปยาวไป
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากลาเหยื่อแต่พี่น่าสนใจรู้ว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเลยลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะไหว สงสัยตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพับปิดแล้วจะไปกันไหนกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากลาเหยื่อแต่พี่น่าสนใจรู้ว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเลยลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะไหว สงสัยตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพับปิดแล้วจะไปกันไหนกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
และคืนนี้พี่โสด เชบเชบ วันนี้ทีมงานหลายคนบอกมานะครับ เสือนี่เป็นเบื่อแล้วทุกวันนี้มีเมียแล้วกลายเป็นแมวแล้วนะครับผม <laughs> อย่าลืมนะครับนึกถึงเครื่องเสียงรถยนต์นะครับปรึกษาสันซาวคาออดิโอได้นะครับผม
ดูก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆโอ้โอ้แค่เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านหอมก็ช่างเย้ายวนสาย
เรียกได้ว่าจัดให้ทุกย่านของความถี่
ใจเออ
ตอบโจทย์ทุกแนวดนตรี
เป็นเสือ
ดีกีแนวหน้าของชลบุรีครับ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากลาเหยื่อแต่พี่น่าสนใจรู้ว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเลยลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะไหว สงสัยตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพับปิดแล้วจะไปกันไหนกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากลาเหยื่อแต่พี่น่าสนใจรู้ว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเลยลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะไหว สงสัยตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพับปิดแล้วจะไปกันไหนกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสด
นี่แหละครับทั้งงานตีตู้โสดงาน sound concept นะครับเรียกได้ว่าสวยหรูดูดีมีสไตล์นะครับผม ทีมงานสันซาวเนี่ยการันตีผลงานอย่างมากมายและหลากหลายครับ มีงบมากมีงบน้อยปรึกษาเสียสันได้นะครับผม
ไปไกลสุดฟ้าลอยเวียนวนบนนภา เหนื่อยล้าต้องลงสู่ดิน
เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
สู้
ทันสมัยที่สุด
แม่ดิน
และตอบโจทย์ที่สุด
ความฝัน
ติดตั้งให้กับลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ
ว่ายังอยู่
ยาวไป
ไงล่ะ ใจเธอยังจะสู้อีกครั้งไหม ใจเธอยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม่ อยู่ไหม
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลานก่อนถึงฝันคงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกันแต่ความฝันฉันยังอยู่ไกล สู้ต่อไปโซระยา
ยาวไปยาวไป
โซระยา โซระยา โซระยา
ทีมงานเสียสันของเรานะครับการันตีทั้งความชำนาญ
แม้จะหนักจะหนาเท่าไร
ความเชี่ยวชาญ
อุปสรรค
รวมถึงประสบการณ์ติดตั้งเครื่องเสียงมาอย่างยาวนานนะครับ
แพ้เพราะเธอไม่มีเวทมนต์แค่เพียงอย่าสับสนให้เอาชนะใจถ้าเธออยากสำเร็จเธอต้องกล้าที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ลองอีกสักครั้งพรุ่งนี้มันยังไม่สายหากดวงอาทิตย์ยังขึ้นตอนเช้าฉันใดก็สู้ต่อไป
เยอะ
โซระยา โซระยา
ทั้งเครื่องเสียงชุดเล็กเครื่องเสียงชุดใหญ่เราจะได้ลูกค้าเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ชุดเล็กชุดใหญ่ ยกเว้นชุดชั้นในโคโยตี้นะฮะ อันนี้เรายังไม่มีนะครับผม เดี๋ยวทีมงานดีเจออฟกับทีมงานเสียโบเดี๋ยวพาไปหาที่งานนะ
ไงล่ะใจเธอยังจะสู้อีกครั้งไหมใจเธอยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม่ อยู่ไหม
ลดพลังเสียงชาติมา
ไม่มีนกตัวไหนบินและไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลานก่อนถึงฝันคงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกันแม้ความฝันฉันยังอยู่ไกล ไม่มีนกตัวไหนบินและไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลานก่อนถึงฝันคงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกันแม้ความฝันฉันยังอยู่ไกลสู้ต่อไปโซระยา โซระยา
แม้จะหนักจะหนาเท่าไรให้เธอสู้ทน อุปสรรคใดหรือจะสู้ใจคน อย่ากลัวความพ่ายแพ้เพราะเธอไม่มีเวทมนต์
สาวๆเด้งไหมจ้า
ให้เอาชนะใจ ถ้าเธออยากสำเร็จเธอต้องกล้าที่จะเปลี่ยน
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ลองอีกสักครั้งพรุ่งนี้มันยังไม่สาย หากดวงอาทิตย์ยังขึ้นตอนเช้าฉันใด ก็สู้ต่อไปไม่โสระยา
โซระยา โซระยา โซระยา
และทีมงานสันซาวคาออเดอร์ชลบุรีนะครับยังรับงานแห่ในพิธีต่างๆด้วยนะครับผม
O céu, eu nem abro o Titanic. Agora eu tô lançando
งานบุญงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ มีงานสังสรรค์ครั้งคราวใดเรียกใช้ทีมงานรถพลังเสียงเราได้ครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับช่องทางในการติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 ห้า ศูนย์ หก ครับ นี่คือแบรนด์จัดออดิโอ ดุดันขั้นเทพต้องจัดออดิโอเท่านั้นครับ ขนาดน้องๆโคตี้สาวสวย ทั้งนมเล็กนมใหญ่นมโตยังต้องร้องโอ้โหเมื่อเจอแบรนด์จัดออดิโอครับ ดุดันขั้นเทพ สาวๆยาวไปจ้า นอกจากค่าเบียร์และค่า